สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน
สวัสดีป้าลุงครับน้อง น้องนี่
อย่าโยที่ล่ะ
เอาสลาเนี่ย
เว้าไอ้ยืนดีๆยืนดีๆเขาสิพากช่องแล้วจักแม่นอีหยัง
เฮ็ดแบบนี้สบายดีป้าลุงนะนี่
ยืนยืนดีๆ ยืนเที่ยงๆยืนเที่ยงๆ
สบายดีป้าลุงขอเอาช่อง น้องนี่
ยืนดีๆคอน ปากช่องน้องมินนี่
ค่ะ แล้วก็ช่องไหน
แต่ก็ช่องพ่อน้องมินนี่
แล้วก็ช่องไหน
แล้วช่องไปอีก
นี่ ช่องพระเอกนะช่องน้าเจ้าละ
คนที่สาม น้องสาวยัง
ช่องน้องเจ้าละ
ช่อง น้องมินนี่ก็ช่องพ่อน้องมินนี่ก็ช่องออกสลาเด้อป้าลุง
เว้างามลูก
อ้าว
กันสิว่าไว
ว้าว เว้าซ่า
เว้าช้าๆแล้วก้มหัวลง
ช่องน้องมินนี่ ช่องพ่อน้องมินนี่เด้อป้าลุง
ๆยืนเที่ยงๆ
ข้างนอกแล้วเด้อ
เขิน เสือจะคือมุมแท้
อ่าลงอยู่เด้อ ข้างนอกแล้วเด้อ
<laughs> มาแต่พากัน เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาทางนี้เด้อเบิ่งเด้อมาเด้อ เฮ้ยล่ะเข้าครัวพี่น้อง
สบายดีพี่น้องล่างเฮ็ดละโง่พี่น้องเอ้ย
ปลาก็ได้
ต้องขอบใจ น้องมวย
ฮะน้องมวยได้มาฝาก
แม่ลุงน้องมวยเฝ้าควันเพิ่นได้มาฝาก
ปลาต้องให้เครดิตเพิ่นเนาะต้องขอบใจน้องมวยเนาะแล้วก็บ่าวขวัญตา
แม่น ได้เฮ็ดละโง่มาฝาก
นั่น มันหล่นลงในหม้อเลย
อืม ปลาเขาจะไปหาใช่เนาะ
เพิ่นว่าหน้า บ่าวดาวเพิ่นว่าพี่น้อง
น้ำความดาว
หน้าบ่าวดาวแถว
เป็นไปทางไหนวิ่งหนักเลย
โคกแถวหัวหินลาดนั่นแหละ
อืม โอ้มีเสยดิ
โอ้ยปลาเห็ดละโงกได้แถวน่ะ
อาลีบ่ล่ะเปล่า
สร้างน้อย
แม่น
อืม
วางปีปีแรกนี่ก็พากันไปหาอยู่
บ่
ไปยังเฮ้ย
มันโค้งใหญ่โพดย่างย่าง
ไปยัง
ย่างจนอันเมื่อยพุ่นแล้วบ่
ย่างจนเมื่อย
ไปอันมานะไป
แม่นลุง
เฮ็ดละโงกพี่น้องสิเฮ็ดในไดเมนูหยังบ่าวเนี่ย
ขึ้นมานะ ไปไหม
ก็จักน้ำป่าคือกันลุงเลย
เด้ยอมมาอื่นน่ะ
อืม
ไปอีตู้ยังเก็บมาลูก
จักป่าเราละสิเฮ็ดแนวใดบ่ฮู้คือกัน
ยิง
ยังบ่ฮู้บ่
เลย
เอามายังสร้างน้อยนะบ่มันโซ่น่ะ
แต่สะอ่อนเนาะ งาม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 
มากินซีนไว้กินลูกซีนน้องมิ้นไว้
มันละหาง่ายก็ได้เนาะ
แม่นหาง่ายได้เปล่า
กินลูกซีนน้ำปลามิ้นเด้อ
มันบ่คือเห็ดปวกเนาะ
บ่คือเฮ็ดปวก
แต่
มา
บ่ฮะ
ว่าคันเห็ดปวกนะเห็นหมู่หนึงแล้วมันได้หลาย
ไว้มาไว้
แม่นอันนี้ว่าได้ดอกเดียว
อันนี้นะ ดอกเดียวสองดอก
ยัง
ยัง
มาข่าววะ
แต่ว่าตาแต่ว่ามันใหญ่มันเลี้ยวหาง่าย
เดี๋ยวหาง่ายเห็นเร็วเนาะ
แม่น
สร้างน้อยมาพี่น้อง
คลิปก็เก็บของเจ้าจากจานนั่นนี่ก็ของข่อยยังบ่ได้เอาลง
สร้างน้อยมาขอพัก
เฮ้ย เต้เต้เต้เอ้ยอยากคุยคุย
กินลูกซีนไม่เท่าลูกซีนให้
อ่ะตัวมันมีทั้งตัวใหม่ทั้งตัวเก่านะ
โผกโผกโอ้ย
ไปกับป้าเจ้ามื้อนะครับบ่
โอ้ยลบ
แต่ว่าคลิปไหม
ได้สบายดีเนาะ
ระวังของตะนางเด้อ
บ่ได้สบายดีแต่ว่าเออกินใหม่
คลิปไหมเนาะ
เอาหอยลง
สบายดีพี่น้องไหม
โอ้ย สบายดีพี่น้องบ่เออ ลวกปลาแดกใส่เลยพี่น้อง หยิบลงไป
แซ่บหอมแต่ว่า ผมเด้อ
มันบ่ดีกว่าเนาะ
บ่ได้เฮ็ดเพชรพี่น้องเอ้ยอืม
กินดิบก็ได้มีนะเนาะ
ยันหนูหน่อยสดบ่ได้
แม่นบ่
บ่ได้กินแบบว่าหลาย
เอาข้าวเบื่อลงมาเลยพี่น้อง ลงทีละแนว
รอบเดียวกับพ่อมา
เอา
คนมันเป็นอะไร
ยอดหมักบวบกับผักนางเลิศพี่น้อง
มันหวานมันหวานจังนั้น
ยอดหมักบวบกับผักนางเลิศป้าด
ต้นเฟื่องบ่
ผักเป็นหมอ เอาไปกินกับยังเคย เก็บมาโลด
ได้ปลายังไงเนี่ย
ยอดหมักบวบหมักอื้อมีเบิด
ซื้อตลาดบ่
อ่อมหมักหอยพี่น้อง
แพงบ่
ถ้าลมแกงนัวลงบัดนี้ อ่อมหมักหอยเฮ้ย อ่อมผักใส่หมักหอยเพราะว่าหอยผักหลายกว่าหอย อืมผักนางตู่ลงไปพี่น้อง ผักเป็นสวนเลย บ่แซ่บให้มันหูไปพี่น้อง อืม หูอายมัน หมุดจอมาเลยพี่น้องเลยพร้อมเสิร์ฟ ใส่ผักละลายจังแซ่บ อืม เทน้ำลงไป ว่าสิป่นเฮ็ดละโงกไม่ทันแล้ว
หิวแฮง
หิวหิวแห้ง
อิหยังอะน่ะ
แกงเห็ดปวก
ปาดพี่น้องเอ้ย
เขาอยากออกอ้างว่าเขาอยากได้กินแกงเห็ดปวก
อืม เฮ็ดเพาะนำติ
เห็ดเพาะนำเก็บแถวกันหน้าซะ
อืม
จะไข่ยังไง นูน้อยสำสิเหลือกกิน
แซ่บ เอามาหอยเนี่ยก็ฮักก็สิได้กินเนาะมาตั้งแต่
บ่ได้กินเฮิงเติบ
แต่โดนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่หึงๆอะ
ไป
ไป มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันสุขุสุคน
ที่นอน
โอ้ยหายน้ำไปไว้ที่
ว่า อืมกินข้าวมาสินอน
มาเด้อพี่น้อง
อืมดีนะ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงพี่น้องมี
น้ำเนี่ย
แกงเห็ดแล้วก็อ่อมหอย
ว่าอยากกินก็หายอ้าวนะ
หอยจูบพี่น้อง
น้ำมาไหน
ไว้
ว่าในนั้นบ่เดี๋ยวนี้
อุ้ย ไอ้ดูหน่อยว่ามันจริงโอ้ยข่อยอยากน้ำมันแสบน้ำเจ้า
เฮ้ย จื้อไว้เด้อขวดข่อยอันนี้บ่มีไผซื้อดอก
มันใหญ่บ่ปะ
ในจักรวาลเลย
ว่ายมาเถอะแม่
เข้ามาพี่น้องเข้ามาลุงเข้ามาปะร้อยมากินบ่
มาจีบเลย
จะเบิ่งเด้อ
มาเสียไม่ยังไม่จิ้มต่อยกด
อืมมันบอก
บ่ออกบ่
นี่นี่ในกระตา
อยู่ทางไหน
สบายดีพี่น้อง
ข้างหลัง
กินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อออมที่รักเนาะมื้อนี้
ไปมาเลย พี่กุ้งกับข้าวพี่เด้อเฮา
อิหยังคือว่าที่รักพี่น้องสิว่าไม่จูบเนี่ยพี่น้อง
อยู่ได้ร้อยหาเมตรเริ่มข่อยเด้อ
นี่ไปจูบเลย
บ่
ก็เลยว่าที่รักเนาะ
หนึ่ง
อ้าว
อีกสิบนาทีได้กินแล้ว
ข้าวทรงผิด
เย็นไว้ปะนั้นมาเลย
หวาย
วะข้าวทรงผิด
คันข้าวทรงพิษน่ะเย็นไว้เลยเนาะ
พอดีได้กินข้าวแล้วครับ
มันยังเครื่องใหม่
ไป
อะไรอยู่หรอบอก
เออ
อืม
แข็งพู้นแหล้ว
โอ้
หรือว่าเปิดเต็มที่มาจากแล้ว
อืม
มามาพี่น้อง ว่าสิทอดน่องไก่ก็บ่ได้ทอดเนาะ
บ่ทันแล้วเนาะ
อาหารหลาย เราต้องประหยัดกิน
หมูหอนมากิน
แม่นนะ
ช่วงโควิด
อืม ถึงบริกัก
คนร้ายบ่ในตลาด
ถึงบริกักโตก็เฮา
เขาเจ้ากับบริยานบ่
มาเด้อ
คนหลายมัน
ป้าลุง
พากันไปแล้วคน
บ่ย่านนะจะจับยามายามาให้ร้านนะ
เอาร้อยพัดลมจะเปิดให้
นั่งมาแล้ว
มามา
แกงนะ กินก่อน
อยากกิน
กินยังลูก
มามา
หอย
กินบ่เห็ดเพาะ
อืม
อย่าบริการ
ลูกแบบขอซิมจะกินไหม
เอาเลยบ่
อยากนอนเลยอยากกินน้ำน้องต้อง ไปเซ่ได้ไหม ไปกูเซ่
คุณจอกมา
เนี่ยอยากอม
เพิ่งเลยเนาะบ่าวบ่ได้กินต้มหอย
แม่นบ่
ต้ม
พอแล้ว
แล้วเข้าเลย
โมโน่จะกินต้มห้อยเหรอ
ฮะ
เด้อเพิ่งน่ะไปกินต้มหอย
แกงหอยออมหอยเอาดิ
หิวจน
เราเริ่มบัตรคำ
หิวแห้งพอไม่นี่พี่น้องเอ้ย
หิวแห้งพี่น้องหิวแห้ง
มาตู้
เอี้ยงมาเด้อเอี้ยง
ร้านบ่กินบ่
ห้อยนะ
ถ่า
บอกว่าเอาให้กับเอาให้
ใส่น้ำขาวน้ำมัน
ต่อถ่ายคลิปให้
มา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 
บอก
แบงค์พอจูมหายหน่วยใหญ่ๆเนี่ย
อ่า
เสียงหนัง
หอยกินอย่างเราก็เลยกินเองหมดได้
ขนาด
อืม
ว่าของมันใหญ่อยู่ตัวจูงมาเลย
แล้วเขาจะเอา
ลุดลงคอเลยพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
แล้วก็จังบ่อยากจุ
จุกลุดลงคอ
จูบเลยบ่ได้หยั่งเด้
เนี่ยพลังใน
จูบเลยลุด
นี่ตัว
ลงคอเลย
พลังในมันเข้าไปอยู่
อะไรไงลงน้ำกันแล้ว
ระวังไหน
เอาไหม
เขาบอกกินหอยนี่ บ่ได้เปลืองข้าวเลยเขาว่าเนาะ
แม่นนะว่า
เบิ่งหอยบ่
มีแต่เปลืองหอย
อืม
มีแต่จูบหอยเด้ ลืมใส่เขา
จูบบ่ได้ก็มันหลุดลงมันบ่ทันครับบ่แม่นกินหนังเนาะจังสิเปลืองข้าวเนาะ
เออ
แล้ว
จูบไปได้ก็ลุดลงลุดลงหลบบ่ทันได้ใส่ของเขาพี่น้องเอ้ย
อยู่ทางไหน
นี่ไปแล้ว
ตรงนี้มันออกมา
ทั่วมืดแหลมืดกำมาก
โอ้ยปนแห้งขึ้นมา
เออเจ้าคือบ่กินแกงเห็ดปวก
ยัง
อืม
อ่าย่านหอนเห็ดปวกเบิ่งว่าสิกิน
เบื่อแล้วกินแต่เห็ดไปหมดเลย
อืม
ไอ้พ่อก็แซ่บๆดอกอ่อนๆนุ่มปากขนาดแล้ว
แม่นอ่อนอยู่ มันก็เลยกินนี่ได้เห็ดเพาะนี่
อืม เออ
อ้าวบ่มีปีนี้เนาะ
นี่บ่มี
ขออนุญาตกันเด้อพี่น้อง
ขอติดมือ
จกหยาน้อยเดียวนึงไปเลยอืมก็กันพอ นะ นี่มันจะใจยังใจ
ต้องออกก่อนนะแมงกะนุนมน
นี่กระดุนร้อย หัวไปเลยจ้า
ได้
แม่นี่บ่อยากซาหัว
นึกว่ากับไปว่าตลาดเนี่ย เรื่องไปจ้ะ
ก็เอากล้วยมาเลี้ยงพี่
อ่า
เออ
หน้าลุ่มบ่ ทางโน้น
รับขึ้นมานี่แค่นั้นนอน
อ่ะกินแต่น้ำอืม
มันก็ช่องเห็นอยู่เล่นโทรศัพท์อยู่ก็ร้อยๆกับบ่สน นอนเล่นเฉย
อืม
หัวทางเขาว่าแม่
ต่อลืมต่อยว่าถูกบ่ได้ครับ
รูปเลยเฮานี่กินแต่น่ะ
อิ่มน้ำก้อนแล้วเจ้านะ
กินข้าวแล้วกินน้ำกินบ่ได้แล้วข่อย
จองเถื่อกินหนังหนังเบิ่งเข่าแบบนี้
แกงมันได้กับแซ่บอยู่สั่นพี่น้องเอ้ยแกงให้ขวง
ว่ามีเบื่อเลยนะ
บ่มีเบื่อ
ปานท้อยทับ
อย่าว่าเบื่อได้มันหมดออกแล้วได้นี่
แม่น
ยังเหลือกับบ่หลาย
ดอกข้างล่าง ดอกงามนะ
อืม
เหมือนอุ้ย
เหลาข้าว
หากบ่ได้มุนหันเนาะมุนอยู่หมอ
เฮ็ดเฮ็ดโง่เฮ็ดยัง
โอ้ย เจ็บปิ้ง มุนมองโอ้เพิ่นเด้ ทางดอกข้าวยังออกนะ
เฮ้ยยังน้อยยังไม่จอดอยู่
อืม
อืมก่อนจะหาเห็ดแต่เด็ก
เขาจ้างสิไปบ่
ไป
โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บบ่ได้กินแต่โดนเนาะ
สี่บาท
คือแบบคือกันผักขากันหิวเก่าแห้งนี่เนาะแค่คะแนนบุ้มบัมบัม
บุบบับบุบบับอยู่
อืมเป็นไงได้พี่น้องเคยเลยเนาะ
คือว่าไผ บ่มีการถ่ากันว่าผู้ใดจะลงอย่าขึ้นเนาะลุงเนาะ
อืม
คือจะจะกิน
แย่งกันลงรถ
ท่านใดท่านเอาแล้ว
กินคือทหารพี่น้องก็ข้าวแล้ว
ยังน่ะ
พี่น้อง
แล้วลูก
นั่นคือไข่มันจัก
ตาย
อันก็หัวมัน ปลาซองหัวโด
แจ๊บว่าพ้นสิอัน
หวานกินบุกมันโต
กินเด้อเจ้าเจ้ากิน
ห้ำเลยแท้ว่าคำเนี่ย
กินไว้
เอา <laughs> มึงว่ามากินของกินเอง
อย่าป่อนพอได้มาร้อย
เดี๋ยวก็กินหน่อยสิลูก
มันแสบเป็นลมขึ้น เป็นมันจะเจ็บแบบ พี่ใช่ไหมลูก
เด็กอะ
เออเบิ่งไป
ตั้งที่เหรอ
บ่แม่นให้ปิดตัวนั้นได้ลอย
ไม่ได้ว่าเก้าเจ้า
อืม
เป็นนี้ขี้ดื้อ
มะเขือ
เจ็บเจ็บเจ็บบ่
แซ่บคือเก่าพี่น้อง โอ้ ปิดกล้องกินต่อเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าสิอั่น
บ่แม่นสิอิ่มเด้
ลา <laughs> บ่แม่นสิอิ่มเด้อนี่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุภูสุคนสุบงสุบอลที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุภูสุคนสำบายด
สีบายดีพี่น้อง